สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ อันนี้ร้อยสองหาครับนี่ ร้อยสองหา คอกเดียวกันกับเขาบักแดง อันบุญกับสองหาสูง ร้อย งามร้อยสวย อันนี้เยี่ยแดงครับเนี่ย นี่คือปอมันครับเนี่ย จุลง อันนี้กับแดงนี่กับ นี่กับสองหาครับนี่ นี่ก็ร้อยงามร้อยสวยครับนี่ อืมอันนี้ก็ร้อยสูงอ่ะ สาตัวนี้ นี่ก็บักแดงครับนี่ เก้าโตได้ลูกตัวเดียว มันบักสานั่นก็สูงทำบักแดงครับ พุ่มนี่สองหามันครับเนี่ยตอนนี้อยู่สองหา พุ่มนี่สันใหญ่กับสีพุ่นล่ะครับ สองแปดพุ่นล่ะครับเนี่ย อันนี้ซุ้มนี่เป็น แม่พันธุ์ดอกครับเนี่ย พอพันธุ์ก็บอกจุลงนี่แหละครับเนี่ย อันนี้ก็สองโลเจ็ดครับนี่บักแดงนี่ สองโลเจ็ดปั๊มไปมือก้อนนี่ครับ ตีดีครับแม่นหูครับตีหัวเขาเอียงไปข้างหนึ่งเลยครับนี่ สองโลเจ็ดใกล้เจ็ดเดือน อันนี้คอกมันครับนี่ ล่องไปสองนาทีเขาว่าไงเขาเลยจับออก อันนี้คอกมัน บักสีสาวหันกับคอกมันครับพอมันมีสี่ตัว ร้อยกำลังเล่นครับร้อยมาตรฐาน หุ่นใหญ่ๆ ของ โลเจ็ดไก่เจ็ดเดือน ตรงนี้ สองโลหกครับนี่ ปั๊มมาแล้วสองเทียลำใหญ่ๆครับนี่ บางนี้เป็นพม่าตีซอกขึ้นหัวครับ ลำบ่ต้องห่วงลำเป็นระยาน ลำใหญ่ลำแห้ง คอกมันคือบักสานี่ครับ บักสานี่ ของรถซี บางนี้บ่คือตีซอกขึ้นหัวเดียวขึ้นตีหัวข้อ ข้อหัว คอกเดียวกันครับนี่ซุ้มมือเนี่ย อมไปแล้วสองเทีย หนีแห้ง บักสาคูเกิด อันนี้ก็บัก เยี่ยดำครับลงน่วมไปหมู่บ้านนี่ อันนี้แข้งนาจัดแข้งนาดุ แข้งนาแม่น ของโลดสี่สองหา ผมสั่งได้สองหา บักพุ่น สองโลสี่ บางนั้นมันถือฝนมันปีกมันหลุดครับปีกมันหล่นกำลังขืนใหม่ บ่ทันอยากสู่ไกลบันได แต่ซึ่งมันนี่สู่แล้ว นี่ก็บ่ทันได้เต็มหรอกครับยัง บ่ทันได้สุดบันได อีกจัก ประมาณสองอาทิตย์ก็สุดแล้วก็เต็มแล้วครับเนี่ย ไอ้ แต่ร้อยสวยๆร้อยงามๆร้อยสูงๆครับเนี่ย ตีดีๆแม่นๆครับ เน้นๆ บางนี้ไก่น้อยหาเดือนแต่ว่าสู่ไก่แล้ว อันนี้ก็สูง ดอกไก่มันยังหน่อยอยู่ ขึ้นนะ เมื่อวานฝนก็ตกมดมืออร่ครับตกพอลิ่นลิ่นนี่ล่ะ บนลิ่นดอกไก่ ตกพอ กลางๆนี่ล่ะครับ น้ำขึ้นก็ตก เห็นแดดแดดสิมันมาแป๊บเดียวครับก็ตกปรับลงเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดซับสไครบ์ให้ได้เด้อครับ เลยเขามาเมืองก็เลยขอบคุณครับสวัสดีครับผม